สวัสดีชาว LINE Rangers กันด้วยนะครับ วันนี้ผมคิวเลอร์นะ กับเกม LINE Rangers เหมือนเดิม วันนี้เราจะมารีวิวเบนิมารุกันนะ จริงๆ คลิปนี้ควรจะเป็น เกี่ยวกับตู้แสงมืดใช่ไหม <laughs> แต่มันไม่มานะ ก็เลยเปลี่ยนมันเป็นรีวิวเบนิมารุแทนแล้วกัน ผมรีวิวเป็นร่าง Ultra นะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าร่าง Ultra มันดูดีกว่านะ เพราะว่าผมลดแร่ให้มัน2จุดไง เมื่อก่อนผมลดแร่ให้มันจุดเดียวเลยใช้ร่าง hyper นะ แล้วก็ skill แรกนะครับเป็น damage 30 เท่านะ ก็ค่อนข้างแรงกันเลยทีเดียวนะ กว้าง 330 จุด ใบนะ มีใบแนวหลังด้วยก็คือมีการข้ามไปข้างหลังนั่นเอง จาก 330 ใบก็ประมาณ 600-700 ก็เกือบๆหน้าป้อมอยู่นะ หรือบางครั้งก็อาจจะทะลุไปหน้าป้อมก็มีนะ แต่มันน้อยนะ น้อยที่มันจะไปหน้าป้อม เพราะว่ามันจะไป หน้ากลางแล้วก็หลังนะ ส่วนใหญ่หลังจะ ไม่ค่อยไปเท่าไหร่ ผมก็เลยเปลี่ยนมาร่าง Ultra ดีกว่า เน้นปล่อยตัวมาเยอะแล้วมันก็จะ skill หนึ่งได้รัวๆนะ เพราะว่ามัน cooldown แค่ 4.5 วิ เพราะว่าตัวเนี้ยปล่อยออกมาปุ๊บมัน buff หน้าป้อมด้วย skill 2 1ครั้งใช่ไหมพอถึงตำแหน่งอ่ะมันก็จะ buff skill 2อีก1ครั้ง แล้วมันก็จะใช้ damage skill เลย และ damage skill อ่ะมัน cooldown 9 วินะ ผมคิดว่า ก็ไม่นานแล้วก็ไม่เร็วนะ ค่อนข้างจะกลางๆ ก็เลย ใช้เป็นร่าง Ultra ดีกว่า แล้วก็ลดความเร็วโจมตีของศัตรู 40% นะ ยกเลิก buff ก็ พื้นฐานนะค่อนข้างจะดีนะ แค่ไม่ทะลุอมตะ แล้วก็ skill 2นะครับ เป็นการ สร้างโล่นะอมตะ 4 วิ แล้วก็ buff แม่นยำ skill 30% ก็ cooldown ร่าง Ultra จะเป็น5 วิ ใช่ไหม5 วิใช่ hyper 7 วิ ก็ เอ้ย เดี๋ยวดิ ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว Ultra จะเป็น 7 วินะ 7 วินะ ผมอ่านผิด Ultra จะเป็น 7 วิ hyper จะเป็น 5 วินะ hyper มันจะไวกว่านะ มันจะลด cooldown skill ลงไปของ skill 2นะครับ ซึ่งลดลงไปก็อมตะจาก 4 วิก็จะเหลือ 3 วินะ ก็ลดไป 1 วินะ แล้วก็เพิ่มแม่นยำ skill ก็จะเพิ่มเป็น 40% นะ ก็แล้วแต่จะใช้นะครับ แล้วก็ พลังความสามารถร่าง hyper จะเป็นตายและฟื้นนะ เป็น 80% นะ แต่อันนี้ยังเขียน 70% อยู่ ก็ จะใช้ร่าง hyper ก็ได้นะ ผมคิดว่าร่าง hyper ก็น่าจะตีหนักด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ แต่ผมใช้เป็นร่างนี้นะครับ เนื่องจากมัน <laughs> ไม่ทะลุอมตะแล้วทีมผมมันไม่ค่อยมีอันนี้ไง ไม่ค่อยมี CC นะ เลยต้องปล่อยออกมารัวๆให้มันกระจาย damage นิดนึง มาเดี๋ยวมาจะมาทดลองกัน อันนี้ลองทดลอง damage ก่อนนะครับ ว่า damage มันยังหนักเหมือนตอนมันมาหรือเปล่านะ เราบอสมา เนี่ยเห็นปะมันจะ buff หน้าป้อมนะ แล้วก็วิ่งมา เอ้ยมัน skill เลยเหรอ โอ้เนี่ยติดใบเลยนะ ดูดิ ผมนึกว่ามันถึงที่แล้วมันจะ buff skill 2อีกทีหนึ่งนะ อ๋อที่มัน buff skill 2อีกที เพราะมันเป็นร่าง hyper ไหม hyper มัน cooldown skill แค่5วิ อันนี้ก็จะ buff มาตะนะ คือว่ามันจะตีทีนึงก็9วิเลยนะ ปุ๊บ นี่ข้ามไปข้างหลัง นี่ดูแล้วยืนนานอยู่นะ ผมใส่เลือดให้มันเยอะไง 10 ล้านเลยนะ แต่ก็ ตายอยู่ดี ปุ๊บ ก็เหมือนจะไม่ค่อยเยอะไหม เหมือนจะไม่แรงเท่าตอนมาใหม่ๆไง อ๋อ buff ปุ่มมันเป็นอันนั้นนี่ พลังชีวิตใช่ไหม ก็ถ้าเอา buff มาด้วยก็แค่ถึกขึ้นถูกปะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ เน้นปล่อยออกมาเยอะๆก็น่าจะ ทำ damage ได้ดีขึ้นนะ โอ้โหข้ามบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ข้ามไปข้างหลังนะ <laughs> คือตัวหน้าไม่ตีเลยอะ มาเดี๋ยวเราไปลองอันนี้กันต่อดีกว่า ลองมันลึกขนาดไหน เพราะเมื่อกี้ก็เห็นข้ามอยู่นะ คือตัวหน้ามันไม่ค่อยตีอะ ผมสังเกตหลายรอบมากเลยตอนเล่น PVP ตัวหน้ามันไม่ค่อยตีแล้วมันแบบ ทำให้แบบแท้งตัวหน้ามันยืนได้อะ <laughs> มันยืนสะสมกันมากเกินไปอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมน่าจะปล่อยมันเดินมาก่อนเนาะ อันนี้ขึ้นภาพนะ แบงค์ผมน่าจะปล่อยให้มันเดินมาเรื่อยๆกว่านี้ก่อน โอเค เดินเร็วดิชิพกบ้า แล้วเดินกันช้าเกิน โอเค โอเค ประมาณนี้ได้อยู่ วันนี้มารู้มา ออกมา skill เลยนะ โอ้ นี่ เนี่ยดูดิ ไม่โดนตัวหน้า แต่มันก็ข้ามนะ เดี๋ยวรอดูตรงนี้นะ มันจะโดนถึงไหม ถ้าระยะประมาณตรงเนี้ย อ๋อ มันก็มีบ้างนะ หน้ากลางหลังนะ อันนี้ก็ประมาณ300กว่าจุด มันไม่ข้ามหรอ ไม่ข้ามแล้ว ข้ามแล้ว อันนี้น่าจะข้าม2นะ เป็นประมาณ600ได้อยู่นะเมื่อกี้เนี่ย แต่ผมไม่ค่อยเห็นมันมาข้างหลังแถวแถวหน้าป้อมเลยนะ อันนี้ข้ามเลยอีกแล้วนะ อันนี้ดันระยะมาละ เหมือนจะ1 2 1 2 ประมาณนี้นะ ปึ๊บ ประมาณนี้ประมาณข้ามหนึ่งข้ามสองนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยไป3ละไม่เหมือนตอนมาใหม่ๆนะ ก็ประมาณนั้น แต่ก็ถือว่าหวัง damage ได้อยู่นะถ้าปล่อยออกมาเยอะๆนะ เป็น damage สะสมนะ ดังนั้นผมถ้าจะให้แนะนำนะก็คือ ถ้าลดแร่ประมาณ2จุดอะ แนะนำเป็นร่าง ultra น่าจะดีกว่านะสำหรับใครที่ต้องการ damage นะครับ นะถ้าต้องการ damage นะเพราะว่ามันแร่1,050เอ้ย1,010เลยนะ มันค่อนข้างจะเยอะเกินไป แต่ถ้าเป็นร่าง hyper มันจะเหลือ 1,380 ก็ลดแร่จุดเดียวก็น่าจะพอนะสำหรับใครที่ต้องการ skill ใบ้ของมันนะ ให้มันยืนนานๆแล้วก็ใบ้แล้วก็ buff อันนี้ก็จะลดลงด้วยเหลือแค่5วิ มันก็จะ buff อมตะกันรัวๆนะแต่ cooldown skill มันก็จะ cooldown Ranger มันก็จะช้าแต่ไปลองใน PVP กัน โอ้เดี๋ยวทำไมตั้งรับผมมัน ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยรัวๆนะมันใกล้มาปิดลีกแล้วด้วย ผมจัดทีมไม่ดีหรือเปล่าแป๊บนึงนะ พี่ผมจะจัดอย่างนี้ ชินลาไปอยู่ทีม2เราหาทีมทีกัน ลีกที่ผมอยู่ก็ตอนนี้ท้องหนึ่งนะ ก็เจอทีมตึงๆทั้งนั้นเลยคือผมแม็กแค่3ตัวแล้วแบบ เวนี้มันตีไม่ทะลุอมตะก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะรอเดือนหน้าว่าจะสุ่มได้ตัว damage ดีๆหรือเปล่า โอ้ตานี่ อ๋อธาตุน้ำหลายตัวเลยนะ3ตัวเลย โอ้เดี๋ยวสล็อตเจมไม่ดีไม่ดี เราไม่มีแสงมืดไปสู้กับเขา นี่โอ้คล้ายๆเดิมเลย อาม่านะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่อันนี้อาม่ากับโทบัสใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูนะว่าแบบมันไม่ค่อยตีข้างหน้าเลย ไม่ค่อยตีโดนตัวหน้าเลยตัวแทงข้างหน้า โอ้ตัวผมมันวิ่งไวกันจังวะ ผมจะไม่ปล่อยตัวบินนะ แต่ให้ดูว่าเบนี้มัน อันนี้ดีไหม โอ้ติดอมตะ ว่ามันจะฆ่าพวกชินจังกับลูเดียดีไหมเดี๋ยวผมรอดูนะ แล้วก็มีบอสเคด้วยนี่ นี่ cooldown มันไวนะ 4.5 วิผมชอบมากเลยร่างนี้ โอ้เดี๋ยวบาร์บีคิวไม่ล้างอมตะให้เลยอะ เหมือนมันจะไม่ตีเลยเหรอ อ๋อโดนอยู่นะอันนั้นมีตายอยู่ อ๋อสล็อตแต่ทำไมลูเดียสกับอันนี้ไม่ตายเลยล่ะ ฮะ โดนดันมาแล้วเนี่ย งง ปึ๊บ โอ้ติดอมตะ โอ้ขึ้นพลาด โอ้ได้ตายอยู่นะตายดูโอ้ ได้อยู่นะได้อยู่นะ คือมันชนะท่ามันต้องประมาณนี้สิ เนี่ยขึ้นพลาดอีกแล้วใส่เกียร์ดีเหรอโดนอยู่นะ เห็นไหมถ้าเป็นร่างอันต้าเนี่ยพอปล่อยออกมาเยอะๆเนี่ยมันก็จะ skill หนึ่งได้รัวๆนะครับ คือมันยืนกันหลายตัวไง แล้วคือตัวมันถ้าใส่เกียร์ถึกมันก็ค่อนข้างถึกอยู่แล้วนะ คือผมใส่เกียร์เพิ่มเลือดแค่จุดเดียวเองนะก็30ล้านเลยนะ31ล้านเลยนะครับร่างนี้ แต่ผมเห็นบางคนจะไปใส่ คาถาใช่ไหมคาถาลด cooldown Ranger กับคาถามนต์ดำอ่ะแล้วก็ใส่รองเท้ากระเป๋าทำให้มันค่อนข้างเปราะบางแล้วก็ไปใช้ร่าง hyper กัน ก็ได้นะถ้าใช้เป็นไม้คาถา ลด cooldown Ranger ก็ถือว่าได้ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ตัวมันจะเปราะบางเกินไปนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะ เหมือนจะเห็นตีพลาดบ่อยมากเลยตีชินจัง คูหลบ skill เขาเยอะไงโห100กว่าเลยนะแต่มันนับแค่95นะครับ ตรงตัวนี้ก็80% นะ แต่ก็ปล่อยออกมาเยอะก็หวังผลได้อยู่นะสำหรับเบนิมารุ อีกสักตาอีกสักตา โอ้โห แบบเจอแต่ทีมแบบแม็กกันเยอะจัดเลยอะผมขึ้นมาลีกนี้ได้ไงวะเนี่ย งงมาก โอ้โหต้องคัดทีมกันยาวๆนะครับ แซลลี่บิน โอ้ตานี้ มีแค่ตัวบินตัวนี้ผมไม่มีการบินนะแต่น่าจะได้อยู่แล้วก็มีเบนิล่าง hyper นะส่วนใหญ่ผมจะเห็นใช้เป็น hyper กันนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะเมื่อก่อนผมก็ใช้นะ แต่ผมคิดว่า ถ้ายังไม่มีตัว damage ในทีมดีๆก็ใช้ไปล่างอันนี้ก็ได้นะถ้าลดแรกกันเยอะๆหน่อย มาดูกันนี่วอตเคปิว ปิวเพราะอดัมหรืออันนี้วะเนี่ยเป็นนี้วะเนี่ย ดูนะ ได้อยู่นะ ร่างนี้ผมคิดว่าน่าจะดีสุดสำหรับ ID ผมตอนนี้นะ ส่วนใครจะใช้ร่างไหนก็ได้นะใช้ได้เหมือนกันครับ มันใช้ได้ทั้งสองร่างเลยนะสำหรับ Ranger ตัวนี้ โอ้ ฝั่งนั้นเขาธาตุน้ำกับไม้เยอะไง น่าจะได้อยู่นะ โอ้ ตีหนักอยู่นะเนี่ย ตีเป็นตายตีเป็นตายเลย อดัมผมตีถึงนะเฮ้ยผมจะแตก เร็วๆเพื่อนรีบจบเร็ว 50% แล้ว เฮ้ยชิระผมอยู่นะป้อมแล้วทำไมไม่ตีอ่ะติดอะไรอ่ะเฮ้ยแพ้นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเลยแพ้ได้เอา แพ้เฉยนะอยู่หน้าบ้านเขาแล้วแต่ตีไม่ได้นะ อะไรครับเนี่ย เนี่ยคือแบบตัวบินเวล140ร่างธรรมดาเลยนะแต่ผมแพ้คือเลือดป้อมผมก็อัพเยอะนะ แต่ผมมันไม่มีตัวการบินเนี่ยมันเสียแค่ตรงนี้นี่แหละ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเบนิมารุนะ รวมๆก็ถือว่าเป็นตัวที่ หวัง skill ใบ้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ damage ก็หนักนะแต่ต้องปล่อยออกมาสะสมเยอะนิดนึงนะเพราะมัน cooldown skill 9 วิเลย ถ้าไม่มี reset ก็ทำร่าง ultra นะครับแล้วก็ลดแร่2จุดเอาเนาะ มันก็น่าจะช่วยทีมได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าใครมี ตัว reset อย่างเอลซ่าเบล หรือติกิแล้วก็เซรีนักเรียนใช่ไหม ก็ใช้เป็นร่าง hyper มันก็จะทำให้ยืนนานขึ้นนะแล้วก็ reset มันก็จะ ใช้ skill หนึ่งเป็นหลักนะ ก็น่าจะใบ้ดีขึ้นสำหรับใครที่มี reset นะครับ ก็แล้วแต่จะใช้นะก็ถ้าลดแร่จุดเดียวก็แนะนำมา hyper นั่นแหละครับก็จะประมาณนี้นะครับ